สวัสดีค่ะ กีนะคะ วันนี้กีก็ขอแนะนำ Usee live Online Virtual Room ค่ะ เป็น New Normal พฤติกรรมใหม่ของผู้คนบนโลกใบเดิมค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ Usee live กันเลยนะคะว่า Usee live ของเราทำอะไรได้บ้าง แล้วมันคืออะไร ค่ะ Usee live นะคะเป็นระบบ Data Live Streaming สัญชาติไทยที่สามารถประชุม สัมมนา อบรมการเรียนการสอน หรือให้คำปรึกษาทางการแพทย์ระยะไกล ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดเวลา และที่สำคัญนะคะ Usee live ของเรารองรับพระราชกำหนดว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ด้วยการออกแบบที่มีความปลอดภัยสูงทางข้อมูล ซึ่งข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดค่ะ Usee live เปรียบเสมือนห้องประชุม ที่ให้พนักงานในบริษัทมาประชุมออนไลน์กันได้ แล้วก็เปรียบเสมือนห้องเรียนที่ให้คุณครูมาสอนนักเรียนได้ และเปรียบเสมือนห้องของคุณหมอที่ให้คำปรึกษาทางการแพทย์ได้ และที่สำคัญเราก็มีห้องสำหรับจัดเลี้ยงด้วยค่ะ เพื่อพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆของเราก็ได้ค่ะ คุณสมบัติของ Usee live นะคะ ให้ความสำคัญมากๆเลยในเรื่องของ Data Security ค่ะ โดยการออกแบบการรับส่งข้อมูลในการสื่อสารแบบ end-to-end encryption ซึ่งข้อมูลจะอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดค่ะ Usee live ของเรานะคะ รองรับทุกอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือมือถือค่ะ ถ้าคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กเนี่ยรองรับทุกเบราว์เซอร์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Firefox Microsoft Edge และก็ Safari ค่ะในส่วนของมือถือนะคะ ระบบ Android ของเรามีเรื่องของแอปพลิเคชัน Usee live แล้วค่ะ เพียงแค่คุณมีมือถือแล้วโหลดแอป Usee live คุณก็กดแค่ one click จากลิงก์ที่เราส่งให้ก็สามารถเข้าห้องประชุมออนไลน์ได้แล้ว ห้องประชุมออนไลน์ของเรานะคะ จะต้องลงทะเบียนเป็นผู้เข้าร่วมประชุมออนไลน์ และก็ระบุตัวตนผู้เข้าร่วมประชุมได้ค่ะ ตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเป็นผู้เข้าร่วมประชุมที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในการประชุมครั้งนั้นๆ จริงๆ และไม่มีการแอบลักไก่เข้ามาในห้องประชุมออนไลน์ของเรา ที่สำคัญนะคะ ห้องประชุมออนไลน์ของเราอะสามารถกำหนดชื่อห้องประชุมออนไลน์เองได้ แล้วก็สามารถจองห้องประชุมออนไลน์เองได้ด้วยตัวของท่านเองเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะคะที่สำคัญนะคะ การนำเสนอการประชุมผ่านทางไกลเนี่ยนะคะ ระบบ Usee live ของเราค่ะ รองรับทั้งภาพและเสียงผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างการประชุมออนไลน์ หากเราต้องการนำเสนอสไลด์ไม่ว่าจะ PowerPoint Excel Word หรือว่าต้องการนำเสนอผ่านเว็บไซต์นั้นๆ หรือว่าเบราว์เซอร์อะไรก็ตาม เราสามารถ share screen ให้ผู้เข้าร่วมประชุมออนไลน์เนี่ยสามารถเห็นได้ตรงกันเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างการประชุมนั้น มีการบันทึกการประชุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ตรงนี้นะคะสามารถเอามา rerun ให้กับคนที่ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมณเวลานั้นๆ หรือวันนั้นๆได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ระบบ Usee live ของเราสามารถโหวต meeting ได้ ก็คือฟังก์ชันในการนับคะแนนเสียงจากการประชุมออนไลน์ค่ะ มาดูค่ะว่า Usee live เนี่ยให้ความสำคัญของระบบ end-to-end encryption เนี่ยมันเป็นยังไง บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกีขออนุญาตอธิบายในเรื่องของ end-to-end encryption ค่ะ ก็คืออันนี้คือโน้ตบุ๊กของผู้เข้าร่วมประชุมใช่ไหมคะ ที่เข้าประชุมออนไลน์ และอันนี้คือห้องออนไลน์ Usee live ของเรา ระหว่างการส่งข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เข้าสู่ห้องประชุมออนไลน์ของเรานะคะ ระหว่างทางตรงนี้ระบบ end-to-end encryption ก็คือการป้องกันไม่ให้ถูกดักจับข้อมูลได้ระหว่างทาง ตรงนี้ก็คือ secure แน่นอน ไม่มีใครสามารถมาดักข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของผู้เข้าร่วมประชุม ที่จะส่งมาทางห้องประชุมออนไลน์ของเราได้ค่ะ และอีกหนึ่งความสำคัญที่เราให้ความสำคัญมากๆก็คือ Data Localization ค่ะ เป็นการเก็บข้อมูลในประเทศ แล้วก็ทำตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ประจำปีพุทธศักราช 2560 ค่ะ นั่นก็คือ Log file ในเรื่องตรงนี้ไว้ใจ Usee live ของเราได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะกีอยากฝากไว้เรื่องหนึ่งค่ะ เป็นสโลแกนของ Usee live ของเรานะคะ กล้าใช้ของไทยไม่อายใครค่ะ ขอบคุณค่ะ